เจมีไนน์
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันเอง
ครับ
จริงเหรอ เมื่อวานไม่เจอเนาะ
ค่ะแป๊บนึงนะคะ
สลับ
ยังไงนะ อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ สับตั้งแต่เสียงใสจนเสียงแหบแล้วเนี่ย
เอาแล้วเราสัมภาษณ์มา
ครับผม
36เรื่องอะเนาะ
สี่คนครับสี่คนครับมา
รู้ใจ
36เรื่องอะเนาะก็ไป
รู้ใจฉันเหมาะที่
ภาพนิ่งเหรอครับ
ภาพนิ่งลูก
นิ่งมากไหมครับ
กาย
อ่ะเด็กๆค่ะพี่ขอ ใครขอก่อนนะ อ่ะมากล้องพี่นิดนึงลูกพี่โฟนครับพี่โฟนพี่เจมส์ครับพี่โฟนพี่เจมส์
พี่เจม
โฟนพี่เจมส์
อยู่นี่ไง
กล้องมอนชิ
แล้วกล้องนี้นะคะสี่คนสี่คนกล้องนี้นะคะ1 2 3 1 2 3โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ ซ้ายมือครับ
เนโกะมาแล้ว
อ๋อให้น้องเข้าตรงกลางเหรอ
หนูแหวกให้หนูให้น้องเลยลูก
น้องพูดได้เหรอ
แต่หนูจะล้มไปพวกพี่ไม่ได้นะลูกโอเคเก่งมาก
โอเค
พูดว่าอะไร
เข้าไปอีกนิดนึง
ขยับเข้ามาอีกนิดนึงเลยเนโกะเข้ามาครับมา
ยืดอีกสิยืดยืดอีก
ยืดตัวหน่อย โอ้
เก่งมาก
อาจจะยืดได้แป๊บนึง
อ่ะพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับมาเลยครับ
อ่ะทั้งสี่หนุ่มค่ะพูดถึงแคมเปญวันนี้หน่อย
สวัสดีครับวันนี้เนโกะ
ครับผมก็แคมเปญวันนี้นะครับ เปิดบ้านเนโกะเปิดแอป Oishi Club นะครับผมอยากเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาโหลดแอป Oishi Club
ใช่ครับ
ในแอป Oishi Club เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่ากิจกรรมให้สะสม point ครับ แล้วก็ point เนี่ยก็จะได้แลกรับรางวัลเต็มไปหมดเลยนะครับก็จะมีเป็น
แต่รางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ คือการ
ได้ไปญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่นไปฮอกไกโดครับไปตั้งแคมป์กับพวกเรานะครับ
ถูกต้อง
ใช่
ช่วงเดือนกรกฎาคมปีหน้า
หนึ่งฝาก็
ใช่
หนึ่งสิทธิ์หนึ่ง point
ใช่ ใช่ครับ แต่ว่าก็จะมีรางวัลแบบปลีกย่อย
ใช่มีทอง มีนู่นนี่เยอะแยะมากมาย มี
ใช่
ที่เป็น limited ก็จะเป็น art toy ของเรา
ใช่ใช่ใช่
โออิชิ limited art toy
ครับ
เป็นรูปหน้าของพวกเราทั้งสี่คนเลย
จริงๆมีอะไรให้แลกเยอะเลย
เนโกะเนโกะ
เนโกะเนโกะพูดอะไรหน่อยสิ
เนโกะพูดสิ โอเค
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินได้ยินปะ
ได้ยินนะได้ยิน
ใช่ใช่
เมื่อกี้เนโกะพูดว่า
เขาพูดยาวจะฟังไหมครับประมาณชั่วโมงหนึ่งยาวมาก
หน้านี้เรา
ลองแปลสิลูก
โอ้ย เขาบอกว่าก็มีของให้มีของแจกกับแบบแน่น ๆ เลยครับ มีของใช่ไหมเนโกะมีของแจกแบบแน่น ๆ เลยแบบมีสิทธิอะไรต่างๆ ให้มาแลกกับกิจกรรมในโออิชิคลับเต็มเลย แล้วก็บอกว่าพวกเราทั้ง 4 คนนะครับ จะมี จะมีทัวร์ในประเทศไทยด้วย
นะ
ใช่ก็ซึ่งจะเริ่มจากสกายนานี้ไปที่ภาคเหนือแล้วเจมีไนน์โฟร์ทไปที่ภาคอีสาน
ตกใจหมด
เอาละ
จริงปะเนี่ยอันนี้จริงปะเนี่ย
อันนี้จริง
เรื่องจริงครับเรื่องจริง
แต่เขาประกาศแล้วเหรอ ประกาศแล้วใช่ปะ
ใช่ครับเขาบอกให้ผมพูด
อ๋อ
โอเคโอเคไปต่อไปต่อไปต่อ
แต่สิ่งสำคัญ
ผมยังไม่รู้เลย
แอปแล้วก็คือเปิดตัวพรีเซนเตอร์
ใช่ครับ
ใช่ครับก็พวกเรานะครับ กลับมาเจอกันนะครับ4คนครับผม
ถูกต้องครับผม
ใช่ครับผม I love you
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจครับดีใจที่ได้ทำงานกับน้องๆครับผมเพราะว่าน้องๆน่ารักทุกคนเลย
ใช่ครับพี่สกาย
เดี๋ยวให้20ครับ
ใช่เดี๋ยวไปฮอกไกโดรับรองใครได้ไปกับพวกเรา4คนนะ สนุกมันแสบซ่า
จริง
ใช่
ใช่
อ่ะแปลก็
เออ
มีคนอยากแปลก็
น้องบอกว่าดีใจที่ได้เจอเนโกะครับ น้องบอกว่าดีใจที่ได้เจอหนูได้ไหมเนโกะดีใจที่ได้เจอพี่ๆทั้งสี่ไหมครับ
นี่เก่งเนาะเก่งเนาะเก่ง
มีคนแปลนะ
บอกว่าใครหล่อสุด
อันเนโกะใครหล่อสุดครับ พี่นานี้อ้าวมันยากเลย
แปลกๆแล้วอันนี้แปลกๆ
ไม่ใช่น้องบอกหล่อทั้งสี่เท่ากัน
อ่า
เดี๋ยวให้
เจมีไนน์ลองฟังเจมีไนน์ลองฟัง
ไหนไหนไหนพูดว่าอะไรนะเนโกะหล่อสุด
เนโกะหล่อสุด
เนโกะ
เนโกะหล่อสุด
อ๋อได้ยินจริงๆด้วย
เนโกะหล่อสุด
ได้จริง
อ่ะอันนี้พูดถึงบรรยากาศการแข่งขันเกมหน่อยเมื่อกี้โอ้โหสนุกมากๆเลยเป็นไงบ้าง
ใช่
ให้ทีมแพ้พูดก่อน
ไอดีแบบว่า
ชัยชนะที่ได้มา
เออ
มันไม่ใสสะอาด
เย้
มันไม่เลยนะ
ใส่ชา
ไม่ใส่
ใสสะอาดหรอก
มันไม่ใสสะอาดหรอกครับ
ชัยชนะเปื้อนคราบ
ครับอะไร
ขี้โกง
ครับขี้โกง
อันนี้เราด่าเรา
อะไรนะ
ผมไม่ยอมรับหรอก
ใครโกงหนูลูก
ใครโกง
ใครโกงครับ
เขาเซ็ตไปแล้ว
เอา
คุณรู้ได้ยังไงคุณรู้ได้ยังไง
เอา
ก็คุณไม่รู้เหรอ
อ้าวผม
เอ้าแต่มินิเกมคุณแพ้ผมจริงๆนะ
ไม่ผมชนะคุณ2เกม
อ้าว
เอา
เอ้าทำไมอ่ะ
โอ้ยพี่แพ้ชวนดีพี่แพ้ชวนดีอ่ะ
ไม่เป็นไรเราไปสามารถดูได้จากแฮชแท็กได้ว่าใครเป็นใคร
ได้สักขีพยานมากว่าพันชีวิตนะครับ
จริง
ฝั่งผู้ชนะเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
ครับก็บรรยากาศดีครับ ทุกคนให้ความร่วมมือที่ดีคือคืนครับกองเชียร์ทั้งสองฝั่งก็ถือว่าเชียร์ทั้งน้องเจมีไนน์น้องโฟร์ทแล้วก็พี่สกายพี่นานิ
นี่ครับพี่สกายพี่นัน
ครับ
แม่มาครับ
ก็ชนะอากาศละเย็นเลยเนี่ยไม่เห็นหรอ
เออแต่วันนี้อากาศดีเนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโฟร์ทแข่งรอบหน้า
ไว้รอบหน้า
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนฟุตซอลสตาร์ลิมปิก
โอ้
เออคุณมันเปลี่ยนทีมไง คุณเปลี่ยนทีมไง
ผมสีดำมาตลอด
หัวใจคุณอยู่สีดำตลอด
มาเข้างานต่อลูกอ่ะเล่าถึงบรรยากาศการถ่ายทำโฆษณาหน่อยเป็นยังไงบ้างแฟนๆอยากรู้ว่ามันสนุกแค่ไหนลูก
สนุกแค่ไหน
สนุกมากครับ เราได้ไปอยู่ในเมืองจำลองของน้อง
น้องเนโกะ
น้องเนโกะครับก็จะเป็นแบบว่าบ้านแมวครับ
ครับ
แล้วเราก็ได้คลานกันทั้งวันเลยครับ
ถูกต้องครับ
ได้รับรู้แล้วว่าเกิดเป็นแมวมันไม่ได้สบายขนาด
จริงครับจริงจริง
เราอาจจะเกิดที่ sizing ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ แต่จริงๆวันนั้นผมที่ผมทำงานคือผมยกให้ทั้ง 3 คนเลยนะ เพราะว่า ให้ energy แบบเยอะสุดคือให้น้องโฟร์เลยแบบ คือน้องโฟร์ energy แบบเยอะแบบเยอะมากครับ เยอะแบบอยู่ไม่นิ่งเลยอะแบบว่า คือแบบ
ลองถามเลย
แบบไม่ใช่ไม่ใช่หรอกหมายถึงว่าขนาดเขาคัดแล้วแต่น้องโฟร์ก็แบบคอยเล่นคอยแบบ boost energy ตลอด ซึ่งทำให้บรรยากาศกองมันแบบมัน boost boost อะครับ
อ้าวเป็นตัวอย่างน้องโฟร์ในวันนั้นหน่อย
โอ้โห นั่นไง นั่น
เต้น Side to Side
เต้นไม่เป็นอะเราไม่สอนอะ แล้วก็ลองมานี่ให้สกายกับเจมีไนน์ครับ สุดยอดสุดยอด วันนั้นผมนั่งดูเหมือนแบบมีโชว์ให้ดูตลอดเลย
มีโชว์ให้ดู
เริ่มแปลกๆแล้ว
ใช่ใช่
ครับผม
อ่ะฝากเชิญชวนร่วมกิจกรรมแคมเปญรู้สึกดีทุกทีที่เข้าแอปโออิชิกันหน่อยครับ
ครับผมก็ฝากเชิญชวนนะครับผมทุกคนที่ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะ เพราะว่าของรางวัลเนี่ยมันมีเยอะมาก
ใช่ครับ
ให้ลุ้นเยอะมีเสื้อ Human Made มีเสื้ออะไรเต็มไปหมดเลยครับ ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกัน แล้วก็ที่สำคัญคือกิจกรรมหลักๆ คือจะไปญี่ปุ่นกับสกายนานิเจมีไนน์โฟร์ทนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปเดินป่ากันเป็นทัวร์เลย
แคมปิ้งนู่นนี่นั่น
ใช่หนึ่งฝานะครับ สแกนเขาเรียกว่ามีQR code อยู่ คุณก็สแกนเข้าไปกดแอปโออิชิแล้วก็สแกนไปแล้วก็ได้หนึ่งสิทธิ์เลย
ใช่ครับน้องโฟร์
สแกนกันเยอะๆ
น้องโฟร์พูดถูกครับผม ฝากแคมเปญด้วยครับ รู้สึกดีทุกทีที่เข้าแอป OishiClub นะครับ ก็ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดแม้แต่ point เดียวนะครับ เพราะว่ามันแบบว่าสำคัญมากจริงๆนะครับหนึ่ง point ที่คุณพลาดไป อาจจะเป็นตั๋วเครื่องบินที่คุณหลงลืม เฮ้ยคม
โคตรคม
ไม่น่าเชื่อ
หลงลืมยังไงอ่ะหลงลืมไม่เห็นคมเลยหลงลืมยังไง
แพ้ที่แพ้อย่าพูดมาก
นี่
airtime หมดแค่นี้แหละ
ถ้าแพ้แล้วพลาดไปจะเป็นยังไง เป็นยังไง
ทับถม
เจอผมอะผมจะเตะบอลเลี้ยงหลบพี่เหยียบประตูโป้งเลย
เว้นพี่ไว้นะ อย่าทำอะไรพี่เลย
เตะกับพี่
ฝั่งนู้นอยากจะฝากบ้างไหมคะแคมเปญ
ครับผม
อยากจะ
อะไรครับ
ฝากแคมเปญบ้างไหมคะ
แคมเปญครับฝากไปแล้วไงเมื่อกี้
เราฝากด้วยสิฝั่งเราฝากด้วย
ฝากด้วยสิก็ฝากไปแล้วไง โอ้พี่ไม่ฟังก็เมื่อกี้หลับวัว
เอ้ย
อะไร อ๋อพูดชื่อแคมเปญ อ๋อโออิชิไงรู้สึกดีที่ แอป ทุกทีทุกที
รู้สึกดีทุกที
ที่เข้าที่เข้า
เปิด ที่เข้าแอปโออิชิคลับ
อ๋อ
รู้สึกดีทุกทีที่เข้าแอปโออิชิคลับ
ครับ
ครับผม
เมื่อกี้แบบผมอธิบาย detail ไง
ใช่ใช่ใช่
โอเค กระต๊อบครับ
อ่ะก็คืนกันไปเป็นมุกเป็นมุกโอเค เดี๋ยวให้น้อง
มาให้น้อง
น้องโกะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยืดตัวลูกยืดตัว
เฮ้ย
ไปไป
โอเค อุ้ยนี่หลอดดื่มหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่นะหนวด
โอเคอ่ะส่งน้องไปนอนก่อนดึกแล้วดึกแล้ว
เนโกะไปนอนแล้วบ๊ายบาย
เนโกะไปนอนนะ
ขอบคุณครับเก่งมาก
บายนะ
ราตรีสวัสดิ์นะเจ้าแมวดื้อ
เฮ้อเจ้าลีเมอร์น้อยของฉัน
เจ้าดีไม่ดื้อ
หนูไม่ดื้อ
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 โอเค
ใครดื้อสุดลูก
ใครดื้อสุดครับ
ชี้ชี้แล้ว
ไม่ใช่
เก่งมาก
พี่ธันนี้ดื้อสุด
อุ้ยอุ้ย
เจอกันนะ
ขอบคุณก้า
บ๊ายบาย
โอเค
โอเค
ครับ
ทั้งสี่คน
เหลือทั้งสี่คนแล้ว
เมื่อกี้เหมือน warm การแข่งขันเนาะเตรียมพร้อมยังไงบ้างเดี๋ยวจะใกล้ละเออ
ปีนี้คุณย้ายทีมไง
จริง
ไม่ได้ย้ายผมอยู่สีดำมาตลอด
หัวใจคุณน่ะอยู่สีดำมาตลอด
ผมชอบสีดำแฟนคลับรู้นักข่าวรู้
แต่ก็จริงเมื่อปีที่แล้วก็เหมือนเขาอยู่สีนั้นตลอดภาพไม่มีอยู่สีตัวเองเลย
เนอะ จริง
ก็เพื่อนน้อยอ่ะเป็นเด็กใหม่ก็อย่างนี้แหละ
อ่ะเตรียมพร้อมยังไงคะ
ไปดำ
ไปดำมาอ่ะเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะ
เตรียมพร้อมไงครับ
ครับผมคือไม่ต้องเตรียมอะไรเดี๋ยวเตรียมเยอะไปเดี๋ยวเก่งเกินนะครับ
แต่เราแพ้ทุกปีนะเพื่อน
ก็คือปีนี้ใช่ไหม ก็คือปีที่แล้วพี่นนท์เห็นผมยิงประตูเยอะเกินพี่นนท์ก็เลยไม่เล่นละฟุตบอลพี่นนท์เปลี่ยนเป็นเล่นกีฬาอื่นไปละเขาบอกว่าปีนี้เอ้ยกูไม่ลงบอลแล้วนะอะไรเงี้ยมึงแบบมึงเฉิดฉายเลยอะไรเงี้ยใช่คนกลัวไปคนนึงแล้วออกไปแล้วคนนึง
กลัวไปคนนึง
อีกสองคนเนี่ยไม่รู้จะกลัวหรือเปล่า
ไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะไปถ่ายสกาเลตให้จบก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ก็จริง
อันนั้นก็จริงอันนั้นก็จริงอันนี้พร้อมไหมคะ
ครับ พร้อมอยู่แล้วครับอันนี้พร้อม
ยังจะกลัวเจ็บอีกไหมคะเพราะว่า
อะไรนะ
คราวนี้คู่ต่อสู้เราจะไม่ได้อ่อนข้อเหมือนตอนที่เป็นคุณสกายแล้ว
เอ้า
อ๋อผมก็เดี๋ยวไปบอกน้องๆทุกคนครับใช่อย่าเล่นแรงครับผม
หันไปบอกดูหันไปบอก
นู่นหันไปบอก
ไม่มีทาง
เออไม่มีทาง
ระวังโดนพี่เลี้ยงหลบแล้วมาออนพี่นะมาตกใจนะมาแบบเฮ้ยพี่นันนี้ทำไมเก่งจังอะไรมาพูดทีหลังไม่ได้นะ
โอ้ยเอ้ยเขาของจริงนะนี่
แบดนักบอลสุดแบด
ก็คือเล่นบอลเป็นฟุตบอลกันทุกคนใช่ไหมสี่คน
จริงๆผมว่าถ้าให้พูดตรงๆน่าจะเจมีไนน์โฟร์ทมีทรงสุดแล้วครับตอนนี้ ผมไม่ค่อยเก่งหรอกผมก็พูดไปงั้นแหละใช่ครับ
หมายถึงการแข่งขันไงครั้งนี้เราเตะบอลกันทุกคนใช่ไหม
อ๋อเตะกับทุกคนครับ
กี่ลูกดีอ่ะพี่โฟร์ทกี่ลูกดี
เมื่อปีที่แล้วพี่โฟร์ทไปกี่สี่ลูกป่ะ
เฮ้ยแค่3-4 ลูกเองจะไม่
นี่ปีนี้อยากโดนน้องเฟสเอ้ยน้องเฟสขอโทษครับน้องโฟร์ทน้องโฟร์ทเตะผ่านหน้าจังเลย
โอ้ยอย่าเลยอย่าเลย
วันปีนี้จะเอาสักกี่ลูกคะ
อะไรครับเฮ้ยผมที่จริงเล่นตามแบบว่าน้ำใจนักกีฬา
แต่คุณวิ่งไม่อยู่เลยนะคุณจริงจังมากนะ
ไม่จริงจังปีนี้ไม่จริงจัง
อ๋อปีนี้ไม่จริงจัง
ถ้าโฟร์ทอยู่ตรงไหนผมจะวิ่งหนีตรงนั้นแล้วผมไม่อยู่ จำได้รอบแล้วโฟร์ทเตะปึ้งผมโหไม่อยู่ดีกว่า
ใช่สนุกสนุกที่จริงสนุกสนุกใช่
พี่เจมส์ล่ะครับ
ครับ
กี่ลูกดีครับ
อ๋อผมเน้นเป็นกองเชียร์ดีกว่าครับผม
เอ้ย
แต่ปีเรายิงได้นี่ปีเรายิงได้จำได้
ปีแล้วยิงเหรอ ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่า
assist assist
assist
assist
เออใช่
assist ก่อนเจ็บปะตอน
ส่งลูกให้กัน
เออแต่ว่า
มันสิ่งสำคัญเลย
เน้น เน้นเชียร์มากกว่าเข้าไปแป๊บเดียวแล้ว เดี๋ยวก็ออกเข้าเป็นพิธี
อ่า
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกลัวเจ็บ
เราอยู่ด้วยกัน
กลัวเจ็บ
ครับ
งั้นมาอยู่กับพี่นานี้
ใช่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 
พี่นานี้อยากไหมคะสักประตูไหมคะปี
อะไรครับ จริงๆ ปีนี้ผมคาดว่าอยากจะลองสักหนึ่งประตูใช่ให้รู้ว่าเรามีชื่อลงในสนามอยู่ในนั้น ใช่ครับ เดี๋ยวก็จะพยายามแล้วกันครับ จะพยายาม
หรือว่าเราลองแบบสลับให้ทุกคนยิงไหมแบบเออมันจะได้แบบทุกคนจะได้มีชื่อ
เอาจริงๆนะเอาจริงๆคือถ้าผมอ่ะผมเคยนะ ผมเคยไปลองเตะฟุตบอลนะครับ แล้วก็มีแค่ประตูโล่งๆอ่ะ โล่งๆเลยนะ แล้วผมก็มาลองซ้อมยิง
เข้าเต็มประตูเลย
เตะออกพี่ ผมแบบคือไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ก็จะเต็มที่ครับผมโพสตลกเลยครับ
เป้า
โอเคครับไม่ได้มุกด้วยนะนี่พี่พูดเรื่องจริง
โอ้โกโล่งๆเลยยิงไม่เข้า
ใช่
โอ้โหโกใหญ่ๆ
พี่ก็ลองอยากลองเตะเต็มแรงไง
ได้
ใช่ใช่อย่าโยนให้ได้เลย
เป็นโปรเลยคนนึง
อ่ะคุณสกายนะคะ
ครับ
ปีนี้คุณไม่ต้องไปคอยแบบดูแลใครแล้ว
ก็ไม่คาดหวังอะไรมากปีนี้ก็ขอแค่ลงไปสักวินาทีหนึ่งก็จะได้มีชื่อเป็นตัวจริงเผื่อได้เหรียญก็จะได้รับด้วยแค่นั้น
เออปีที่แล้วคุณไม่ได้เหรียญนี่ใช่ไหม
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ได้
ได้ครับได้
ได้แต่ได้เหรียญอะไรนะเหรียญเงิน
อ๋อเหรอ
ใช่ปะ
ก็มันมีอยู่
สีขาวแพ้ทุกปีอ่ะ
พี่ชนะ
จริงสีขาวแพ้ทุกปี
อ๋อพี่อยู่ทีมเดียวกันผมนี่หว่าปีที่แล้ว
เอ้า โฟร์
อ๋อลืม
พี่ส่งให้น้องอยู่ไงตอนนั้นอ่ะ
ลืม
โอ้นี่ไงผมเลยต้องย้ายไปสีดำเห็นไหมสีขาวอย่างเงี้ยลืม
เขาจำไม่ได้แล้วว่าเราเคยส่งให้เขา
อันนี้เราไม่ได้ตอบแบบกักกันใช่ไหมไม่ใช่ว่าวันจริงแล้วใส่กันทุกข้ามนะ
ไม่
ใส่ไม่ใส่ครับ
กีฬา
กีฬาปรองดองครับ มิตรภาพฉันมิตรภาพครับ ใช่ก่อสร้างมิตรภาพในบริษัทครับ เป็นแบบว่าองค์กร
เดี๋ยวรอดูครับ เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดูเลย
แต่นอกจากนี้ก็มีโชว์ด้วยใช่ไหมคะ spoil หน่อยได้ไหมมีโชว์อะไรไปฝากแฟนๆบ้าง
โชว์เป็นจะโชว์เป็นซิกแพคเราเล่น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 
ไม่แต่ภาพเมื่อวานยังติดตาอยู่นะ
ภาพอะไรครับ
ภาพที่Scarlet Heart
โอ้ยสู้พี่วิน
เฮ้ย
ไม่สู้พี่วินไม่ได้หรอกพี่โอ้โหพี่วินขนาดนั้นเลย
อ่ะแต่ว่าพี่วินเมื่อวานพี่วินก็พูดนะว่าแบบพอเป็นพี่วินก็จะเป็นฟอร์สแล้วก็เป็นโฟร์เลยนะ
โอ้ยไม่หรอก
ไม่แพ้ใครนะ
ไม่สู้หรอกไม่สู้หรอก
เออ
ถ่อมตัวถ่อมตัว
ไม่สู้ไม่สู้
นี่ถ่อมตัวเมื่อกี้โอ้โหเล่นแพ้ไม่เห็นถ่อมตัวเลย
เออมันร้ายจังเลย
อืม
ถ้าแต่ว่าอยากที่จริง
หุ่นเรายังไงคะ
teaser มันแค่น้ำจิ้มเนาะอยากให้รอติดตามแบบซีรีส์เรื่องจริงๆมากกว่าเพราะว่าผมคืออยากให้ดูจริงๆเลย
เออ
ครับ
ว่ามันเป็นยังไง
อืม
teaser มันแค่แบบ
สวยสวย
นิดเดียวเองอ่ะเอออยากให้แฟนๆไปโฟกัสที่แบบว่ารอดูเต็มจริงๆใช่อยาก
ก็อยากดูแล้วเหมือนกัน
ถ่ายเสร็จยังครับ
อะไรนะครับ
ถ่ายเสร็จยังครับ
ถ่ายยังไม่เสร็จ ถ่ายยังไม่เสร็จแต่ว่าปีหน้าได้ดูแน่นอนไม่เกิน
อืม
อ่า
ตอนนี้คือเหลือใน part ของโค้ชคนเดียวเหรอคะหรือว่ายังมี
อะไรนะครับ
ไม่ใช่เหลือคนอื่นด้วย
เหลือใน part ของโค้ชหรือว่าเหลือของพี่ๆคนอื่นด้วยใช่ไหม
ไม่ที่เหลือเยอะมากครับเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีความสัมพันธ์ แบบเชื่อมโยงกันนะไม่ได้คนคนนี้เป็น part นี้คือความสัมพันธ์มันเชื่อมโยงกันก็ไปลุ้นดีกว่าว่าไม่อยาก spoil เยอะว่าใครจะมีความสัมพันธ์กับใครจะมีการแช่งแย่งชิง อำนาจ
แช่ง
แช่งยิง
แช่งยิง
ได้แค่
แช่งยิง
แย่งชิงอำนาจแย่งชิงแบบผู้หญิงหรือว่าอะไรก็ตามก็ไป
ครับ
รอติดตามกัน
โอเค
แต่เขาก็เฉลยแล้วไงว่าคุณเป็นตัวละครไหน
ไม่รู้เหมือนกันนะสิ
เขาก็เฉลยแล้ว spoil แล้ว
เขาเฉลยแล้ว
เฮ้ยเขาอาจจะไม่เหมือน original เป๊ะก็ได้
ใช่ชื่อ ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ที่จริงก็จะมีเสน่ห์ของไทยอยู่อะไรเงี้ยก็ชื่อว่าจอมหานก็ฝากติดตาม
จอมเลยนะครับ
จอมหาน
จอมหาร
ใช่จอมหานจอมหานห้าวหาญใช่ครับ
ห้าวหาญใช่ไหมครับ
เวลากินอะไรก็ไปหาเนี่ย
อ่ะอย่างนี้
จอมหาน
บวกลบคูณหารเหรอ
อะไรอ่ะ
อย่างนี้พี่เจมส์ก็คุณโต้งก็ต้องรอคุณมิวนานหน่อยนะคะเพราะ Scarlet ยังไม่มา
ไม่เป็นไรเดียว
รอได้ไหมคะคุณโต้งรอได้ไหม
ไม่เกี่ยวกับ Scarlet ครับผมเพราะอันนี้ต้องซ้อมแยกอยู่แล้วครับ
อ่า
ใช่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 
แล้ว Ticket to Heaven นะครับ
ต้อง Ticket to Heaven ก็
ยังไง
จองตั๋วยังจองตั๋วยัง
พูดไป
ticket
อะไรครับ
ลองจบไปหน่อยดิ
<laughs> มีแต่คนบอกให้ตายใน Scarlet ไม่เออ
เขาจะได้ไปเปิดสักที
จะได้ไปเปิดสักทีใช่ใช่เออ
แต่ยังก่อนแต่ยัง
แต่ยังก่อนไม่ตายเอ้ยไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ตา
<laughs>
<laughs>
ไม่เกี่ยวนะตรงนี้
เออโพสยังอยู่เลย
พี่ฝนคะพี่ฝนฝน spoil
ไม่ spoil แล้วพอแล้วเออใช่แต่ว่าได้แต่ว่า Ticket Heaven ได้ดูแน่นอนปีหน้า
ใช่ใช่ใช่
น่ายังไงก็ได้ดูแน่นอน
เดี๋ยวมันต้องได้ดูแล้วแหละ ถ้าไม่ได้ดูเขาไม่รอกันแล้วมั้ง
ได้ดูได้ดูเพราะว่าอยากเล่นมากเรื่องนี้คือ
เออนอนนอนนะ
ครับครับ
ใช่ก็รอเล่นเรื่องนี้มากมากเลย
อ่ะก็รอเดี๋ยวปีหน้าอาจจะได้เห็นผลงาน
ใช่ครับ
สี่คนต่อเนื่อง
ครับ
ใช่ครับ
โอเคค่ะโอเคนะคะ โอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอเสียงฉันก็หูแล้ว
เนาะเสียงแบบเนาะ
เย็นเนาะ
อากาศมันเย็นเกิน
ดีกว่าร้อนนะ
บรรยากาศ
เออแต่ดีดีกว่าเยอะเลยครับ
แต่ดีดีดีชอบ
ถ้าร้อนเมื่อกี้นะ
เอ้า ฟองนวล
จะ
อ๋อ
ฟองนวล
ชื่ออะไรนะชื่อฟองนวลเหรอ
อ่ะเราเฉลยแล้วเหรอ
ฟองนวล
ฟองนวลสวยมากอะไรนะ
สวยมาก
ก็มันเฉลยไปแล้วนี่ไง
ฟองนวล
ฟองนวล
ลอง
ถ้าแมว
คุณจอยถ่ายเผื่อด้วย เออ
มาเปลี่ยนท่าจะได้ไม่ซ้ำกัน
เปลี่ยนหน้าได้ไม่ซ้
เออจะได้ไม่ซ้ำจะได้ไม่ซ้ำเออคุณจอยเออคุณจอยเก่งมาก
ติดโบติดโบ
เปลี่ยนเอาเผื่อด้วย
ติดโบติดโบนี่เขาทำเป็นเฮ้ยเขาไม่ยอมติด
อ๋อติดโบ
อยากให้คนเท่อย่างนั้นมีติดโบด้วย
เท่มาก
เอา
เพื่อนลองติดที่หัว
อ่ะโอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้
ดูกล้องนู้นเลยค่ะพี่ประกันพี่ยกมือลูก
ติดโบ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่สาวพี่ชายทั้งหลาย